เจริญพรนักเรียนมาเจอกันอีกแล้ว มาว่าด้วยบทที่สองกันต่อ จากคราวที่แล้วสอนเรื่องโอวาทสามไปมาทบทวนกันเล็กน้อย โอวาทสามก็มี ทำความดีไม่ทำความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โดยที่มีหนึ่งคือเบญจศีล การละเว้นจากการทำชั่วทั้งปวงไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกามไม่พูดโกหกแล้วก็ไม่เสพของมึนเมา และเบญจธรรม คือข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นมีความดีคือ มีความเมตตาประกอบอาชีพสุจริต สำรวมในกามพูดความจริงและเป็นผู้ไม่ประมาท อันนี้คือเมื่อที่เราสอนไปเมื่อ คราวที่แล้ว มา ต่อไป เรื่องต่อไปที่เราสอนกัน ไตรสิกขา ข้อปฏิบัติที่ต้องศึกษามีอยู่ทั้งหมดสามประการหนึ่ง ศีล ถ้าคิดไม่ออกก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ก็คือเบญจศีลศีลห้าข้อ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกาม ไม่พูดโกหกและไม่เสพของมึนเมาอันนี้คือศีล เมื่อเรารักษาศีลได้ครบถ้วนเนี่ย จะทำให้เรามีสมาธิ คำว่าสมาธินี่ คือการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเนี้ยเรียกใช้สมาธิ ส่วนสมาธิในที่นี้ก็คือการฝึกสมาธิ เมื่อเรามีศีลครบจิตใจบริสุทธิ์ จะทำให้เราเวลาเราฝึกสมาธิหรือการนั่งสมาธิเนี่ย จะทำให้เราไม่วอกแวกทำให้มีสมาธิมากขึ้น เมื่อมีสมาธิมากขึ้นก็จะทำให้เรามีปัญญามากขึ้นด้วย เห็นไหมมันจะเรียงกันมีศีลก่อน เมื่อมีศีลจะสามารถ ฝึกสมาธิได้อย่างดีขึ้นเมื่อสมาธิดีขึ้นก็จะทำให้เรามีปัญญามากขึ้น ทำไมถึงมีปัญญามากขึ้นเพราะเมื่อเรามีสมาธิ อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้สมาธิคือการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ วนซ้ายวนขวาไปหาอย่างอื่น เหมือนกับการอ่านหนังสือ เมื่อเรามีสมาธิในการอ่านหนังสือเราก็จะสามารถอ่านหนังสือได้เข้าใจเร็วขึ้น พออ่านหนังสือเข้าใจเร็วขึ้นปุ๊บก็จะทำให้เรามีปัญญามากขึ้นด้วย อ่าอันนี้คือ ไตรสิกขาสามอย่างศีลสมาธิปัญญา อ่าข้อต่อไป พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่มีอยู่สี่ข้อหนึ่ง เมตตา เมตตาก็คือตีความหมายง่ายๆ ความรัก ความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข นั่นคือเมตตา เมตตาคือความปรารถนาดี หลักๆ ทำให้ผู้อื่นมีความสุข คือคือความเมตตา ถ้าเราไม่ไปทำร้ายใคร คนอื่นก็ไม่มีความทุกข์ พอเขาไม่มีความทุกข์ เขาก็มีความสุข นั่นคือเรามีเมตตาต่อเขา ต่อไปกรุณา กรุณาคือความสงสาร อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ แยกกันนะ เมตตาก็อีกส่วนหนึ่ง กรุณาก็อีกส่วนหนึ่ง ความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ก็คือสมมุติ บางครั้งเราเจอคนรถล้มตึ้งอย่างเงี้ย เราก็อยากไปช่วยให้เขาหายเจ็บ นั่นก็คือความสงสาร คือความกรุณา ต่อไป มุทิตา มุทิตาคือการพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี พลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีคืออะไร โอ้ คนข้างบ้าน ถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้ ยินดีด้วยนะ อ่า นี่คือการพลอยยินดี คือการมุทิตา ไปปุ๊บ อ่า เห็นคนข้างบ้านไปทำบุญ ทำบุญ ทำบุญในบ้าน เลี้ยงเอาพระมาถวายเพลที่บ้านอย่างนี้เป็นต้น พอคนอื่นเห็น อ้า อนุโมทนานะ อันนี้คือการมุทิตา บางครั้งเราอยู่ในรถไปข้างนอก ตอนเช้าๆเห็นคนใส่บาตร อ้า เราไม่มีโอกาสใส่ก็ อ้า ยินดีด้วยนะ อ่า อันนี้ก็คือมุทิตาเหมือนกัน ก็คือพลอยยินดีเมื่อพอเห็นคนอื่นได้ดี อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปอุเบกขาคือการวางเฉยเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงด้วยความรักหรือความชัง แน่นอนความรักความชังบางครั้งจะทำให้เราเอียนเองได้ เคยได้ไหม รักมากพอเห็นทำผิดก็พยายามทำให้เป็นถูก ชังมาก เห็นเขาทำถูกแค่ไหนก็พยายามทำให้เขาผิด อันเนี้ยคือความเอ็นเอียง มันอุเบกขาคือความวางใจเป็นกลางไม่เอ็นเอียง ถูกคือถูก ผิดคือผิด ว่าไปด้วยตามหลักความเป็นจริง ไม่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่ง นี่คืออุเบกขา อ่า ทบทวนกัน พรหมวิหารสี่มีอยู่สี่ประเภท เอ้ย มีอยู่สี่อย่าง ขอโทษที หนึ่ง เมตตา สอง กรุณา สาม มุทิตา และสี่ อุเบกขา เอาสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ บางสถานการณ์เราต้องใช้เมตตา บางเวลาเราอาจจะต้องใช้อุเบกขา อย่างนี้เป็นต้น ลองไปพิจารณาใช้ดู เอาละ ต่อไป วันนี้สามหัวข้อพอ ศรัทธาสี่ อีกเรื่องหนึ่ง ศรัทธาสี่ เชื่อคือศรัทธาแปลว่าความเชื่อ ความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลสี่ประการ ข้อที่หนึ่ง เชื่อเรื่องกรรม เชื่อกรรมก็คือ เชื่อในเรื่องของกรรม กรรมในที่นี้กรรมแปลว่าการกระทำ กรรมกระทำนะ กรรมคือการกระทำ กรรมดี กรรมไม่ดีอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่แปลออกมาเขาคำว่ากรรมก็คือการกระทำ สอง เชื่อในผลแห่งกรรม ก็คือถ้าเราทำยังไงเราก็ได้รับกรรมอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น เรากระทำอะไรไว้เราก็จะได้รับการกระทำอย่างนั้น สาม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน ก็คือเชื่อว่าเราทุกคนน่ะมีกรรมเป็นของตัวเราเอง เราเคยทำอะไรไว้ เราก็จะได้อย่างนั้น ของเราเอง และเชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นความจริง ก็คือให้เชื่อในปัญญาของการตรัสรู้ของพระองค์ว่าเป็นความจริง เออเนี่ยว่าแบบเนี่ยสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นจริงๆนะ ท่านตรัสรู้ด้วยความจริงเลยเอาเรื่องนี้มาสอนแก่เรา อย่างนี้เป็นต้น เอาละมาทบทวนกัน วันนี้สามข้อ สามหัวข้อ หนึ่งคือไตรสิกขา ไตรสิกขาประกอบด้วยสามประการ หนึ่ง ศีล สอง สมาธิ และสาม ปัญญา พระวิหารสี่มีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง เมตตา สอง กรุณา สาม มุทิตา และสี่ อุเบกขา พรหมวิหารสี่ และอันสุดท้ายเมื่อกี้ ศรัทธาสี่ ความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลสี่ประการ หนึ่ง เชื่อกรรม สอง เชื่อผลแห่งกรรม สาม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน และสี่ เชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริง และ อี พี นี้ก็มีอยู่สี่ข้อ ใครไม่ทันตรงไหนย้อนกลับไปดูได้ และทำความเข้าใจให้มากขึ้น และพบกันในคลิปถัดไป ขอเจริญพร